สวัสดีครับ นายอิทธิเชษฐ์ ทองสุก เลขที่ 39 ม.4/17 จะมาท่องจะมาพูดรูปแบบของประพจน์ที่สมมูลกันที่สำคัญนะครับ เป็นการแก้ตรรกศาสตร์ที่สอบไม่ผ่านนะครับ มาเริ่มกันที่ E1 กันเลย นิเสธในวงเล็บนิเสธของ P สมมูลกับ P นะครับ E2 P และ Q สมมูลกับ Q และ P E3 นะครับ P หรือ Q สมมูลกับ Q หรือ P E4 P ก็ต่อเมื่อ Q สมมูลกับ Q ก็ต่อเมื่อ P นะครับ ต่อไปจะเป็น E5 ในวงเล็บ P และ Q และกับ R นะครับ สมมูลกับ P และในวงเล็บนะครับ Q และ R ต่อไป E6 นะครับ ในวงเล็บ P หรือ Q หรือกับ R สมมูลกับ P หรือในวงเล็บ Q หรือ R นะครับ ต่อไป E7 ในวงเล็บ P ก็ต่อเมื่อ Q ก็ต่อเมื่อกับ R นะครับ สมมูลกับ P ก็ต่อเมื่อในวงเล็บ Q ก็ต่อเมื่อ R ต่อไป E8 นะครับ P และในวงเล็บ Q หรือ R สมมูลกับในวงเล็บ P และ Q หรือในวงเล็บ P และ R นะครับ ต่อไปในวงเล็บ Q หรือ R และ P สมมูลกับในวงเล็บ Q และ P หรือในวงเล็บ R และ P นะครับ ต่อไป E9 P หรือในวงเล็บ Q และ R สมมูลกับในวงเล็บ P หรือ Q และในวงเล็บ P หรือ R นะครับ แล้วก็ในวงเล็บ Q และ R หรือ P สมมูลกับในวงเล็บ Q หรือ P และในวงเล็บ R หรือ P นะครับ ต่อไป E10 ถ้า P แล้วในวงเล็บ Q และ R นะครับ สมมูลกับในวงเล็บถ้า P แล้ว Q และในวงเล็บถ้า P แล้ว R นะครับ ต่อไปอีกอันนึง ถ้า P แล้วในวงเล็บ Q หรือ R สมมูลกับในวงเล็บถ้า P แล้ว Q ต่อไป E11 นะครับ ถ้าในวงเล็บ P และ Q นะครับ แล้ว R สมมูลกับในวงเล็บถ้า P แล้ว R หรือในวงเล็บถ้า Q แล้ว R นะครับ <coughs> ต่อไป E9 นะครับ P หรือในวงเล็บ Q และ R สมมูลกับในวงเล็บ P หรือ Q และในวงเล็บ P หรือ R นะครับ แล้วก็ในวงเล็บ Q และ R หรือ P สมมูลกับในวงเล็บ Q หรือ P และในวงเล็บ R หรือ P นะครับ ต่อไปครับ E10 ถ้า P แล้วในวงเล็บ Q และ R สมมูลกับในวงเล็บถ้า P แล้ว Q และในวงเล็บถ้า P แล้ว R นะครับ ต่อไปอีกอันนึง ถ้า P แล้วในวงเล็บ Q หรือ R สมมูลกับในวงเล็บถ้า P แล้ว Q หรือในวงเล็บถ้า P แล้ว R นะครับ ต่อไป E11 ครับ ถ้าในวงเล็บ P และ Q แล้ว R สมมูลกับในวงเล็บถ้า P แล้ว R หรือในวงเล็บถ้า Q แล้ว R ต่อไป E12 นะครับ ถ้า P แล้ว Q สมมูลกับนิเสธของ P หรือ Q สมมูลกับถ้านิเสธของ Q แล้วนิเสธของ P ต่อไป E13 ครับ P ก็ต่อเมื่อ Q สมมูลกับนิเสธของ P ก็ต่อเมื่อนิเสธของ Q สมมูลกับในวงเล็บถ้า P แล้ว Q และในวงเล็บถ้า Q แล้ว P ครับ ต่อไป E14 นิเสธของในวงเล็บ P และ Q สมมูลกับนิเสธของ P หรือนิเสธของ Q E15 ครับ นิเสธของในวงเล็บ P หรือ Q สมมูลกับนิเสธของ P และนิเสธของ Q E16 นิเสธของในวงเล็บถ้า P แล้ว Q สมมูลกับ P และนิเสธของ Q E17 นิเสธของในวงเล็บ P ก็ต่อเมื่อ Q สมมูลกับนิเสธของ P ก็ต่อเมื่อ Q สมมูลกับ P ก็ต่อเมื่อนิเสธของ Q E18 P และ P สมมูลกับ P E19 P หรือ P สมมูลกับ P E20 P และ T สมมูลกับ P นะครับ E21 P หรือ F สมมูลกับ P E22 ถ้า T แล้ว P สมมูลกับ P นะครับ E23 ถ้า P แล้ว F สมมูลกับนิเสธของ P E24 P ก็ต่อเมื่อ T สมมูลกับ P E25 P ก็ต่อเมื่อ F สมมูลกับนิเสธของ P ครับ ขอบคุณครับ